สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับมอส BT Perfect Car นะครับและผมต้องบอกเลยว่าเทปนี้นะครับจะเป็นการรีวิวรถที่ผมต้องบอกเลยว่าโอ้โหโคตรสดนะครับผมที่บอกว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าผมอยู่กับรถเจ้านี้เลยครับผม Isuzu MU-X นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น สามจุดศูนย์ นะครับ สามจุดศูนย์ DVD DVD มี Navigator ปี สองพันสิบห้า นะครับและที่สำคัญเจ้าของลำดับเดียวเลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองรายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรติดตามชมคลิปกันให้จบนะครับแต่ก่อนจะไปชมนะครับอย่าลืมนะครับถ้าสนใจก็โทรหาผมได้เลย ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หก สอง เก้า สาม เก้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกรายละเอียดกันเลยว่ารถคันนี้มันใหม่ตรงไหนนะครับผมคันนี้เป็นรถ Isuzu MU-X นะครับปี สองพันสิบห้า เป็นรถปี สองพันสิบห้า แท้ๆนะครับตัวรถเนี่ยเป็นสีเดิมโรงงานเลยนะครับผมเป็นรุ่น สามจุดศูนย์ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นั่นเองเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับคันนี้จะเป็นรุ่นที่มี Navigator เป็น DVD นั่นเองนะครับผมด้านหน้าตัวรถเจ้าของเดิมได้มีการอัปเกรดมานิดหน่อยนะครับโดยการตกแต่งไฟ Daytime Running Light นะครับผมก็จะทำให้รถดูสวยงามมากยิ่งขึ้นส่วน Body Part ต่างๆอันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมตัวรถการันตีเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับดูนะครับสีนี้ผมต้องบอกเลยว่าเห็นน้อยมากๆนะครับสำหรับบนท้องถนนเพราะว่าตัวรถเนี่ยสีนี้เนี่ยพอเห็นจริงๆเนี่ยสวยมากๆเลยตัดกับโครเมียมด้านหน้านั่นเองโลโก้ Isuzu นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์ของรถคันนี้นะครับเจ้าของเดิมได้มีการอัปเกรดขึ้นมานั่นก็คือเสาโช้คฝากระโปรงด้านหน้านะครับรถคันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะครับฝาจะเป็นฝาสีทองนะครับผม ห้องเครื่องนี้สะอาดมากๆเลยนะครับตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังหรือกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะครับคานหน้าเป็นคานเดิมนะครับผมรายละเอียดโดยรอบเม็ดอาร์คมาร์ค คิว ซี ทุกอย่างอยู่ครบเดิมโรงงาน service ศูนย์ทุกระยะนะครับผมนี่คันนี้สวยมากๆเลยดูนะครับเม็ดอาร์คเดิมซอกเดิมทุกอย่างเดิมโรงงานเลยนะครับถ้าใครสนใจก็มาลองขับดูได้นะครับนี่ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันนะครับผมด้านข้างของตัวรถคันนี้นะครับก็จะมากับยางที่เป็นยาง Bridgestone นะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปคุ้มมากๆเลยนะครับเป็นยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบ ยางเปลี่ยนมาใหม่นะครับคันนี้ล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับดอกยางเหลือๆยางนิ่มๆเลยนะครับผมสีโดยรอบเนี่ยผมการันตีให้เลยว่าคันนี้นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเน้นในความเดิมนะครับผมด้านข้างนะครับก็จะมีกระจกมองข้างที่เป็นตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างแล้วก็ตรงประตูนะครับตรงนี้ก็จะมีการติดสเกิร์ตขึ้นมาแล้วก็จะเป็นบันไดในการตกแต่งให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นโดยรวมองค์ประกอบโดยรวมของรถคันนี้เนี่ยสวยมากๆเลยแล้วก็จะมีตัวกันสาดนะครับผมแล้วก็จะมีบาร์ roll bar ด้านบนด้วยนี่เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องโดยสารกัน คันนี้เนี่ยรายละเอียดตัวรถคันนี้ต้องการันตีเลยว่าคันนี้เดิมสุดๆนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นแผงประตูเป็นลายไม้นะครับภายในสะอาดมากๆเลยเบาะไม่มีล้มไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วการใช้งานเนี่ยบอกเลยใช้ในเมืองก็ได้นะครับถึงเป็นเครื่อง สามพัน ก็จริงแต่ผมบอกว่าประหยัดมากๆนะครับหัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ลายไม้แล้วสวยงามเลย อ่าเดี๋ยวลองชมรายละเอียดโดยรอบกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดว่าใครกำลังสนใจนะครับผมต้องบอกเลยว่าไม่อยากให้พลาดคันนี้นะเพราะว่าคันนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าเป็น rare item มากๆเลย rare item ยังไงอ่ามาดูนี่ครับผม อันนี้จะเป็นเล่มรถนะครับผมตัวเล่มรถไม่ย้อนแสงนะครับ เล่มรถนะครับผมอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูมันพิเศษตรงไหน อ่ะเดี๋ยวเราดูแบบนี้แล้วกันนะครับ หน้าสี่นี่จะเป็นเล่มแรกนะครับผมนี่ จะเป็นบอกว่ารถอะไรนะครับ ข้อมูลตัวรถหน้าที่หกไม่มีนะครับผม ภาษีพรบไม่ขาดนะครับตัวนี้มีคันนี้มีครบเลย หน้าสิบแปดหน้าสิบแปดไม่มีการระบุข้อมูลใดๆทั้งสิ้นนั่นหมายถึงว่ารถคันนี้เจ้าของได้ทำการซื้อสดมาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับขออนุญาตปิดข้อมูลไว้เนาะนี่ครับ ซื้อสดมาเลยนะครับไม่มีการผ่านไฟแนนซ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมและที่สำคัญกุญแจเอกสารข้อมูลของตัวรถคันนี้ครบนะครับกุญแจสองชุด book service คันนี้มีครบเลยวันนี้เราจะมาชำแหละกันให้ดูเลยนะครับนี่เอกสารเกี่ยวกับตัวรถคันนี้ครบเลย นี่ อยากได้อะไรไม่ต้องกังวลนะครับคันนี้มีครบ book service มีทุกระยะเลยนะครับผมผ่านการ service ที่ศูนย์บริการนะครับนี่ดูได้มีให้ดูเลยระยะที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นโล service ตอนที่ สี่พันแปดร้อย กิโลปัจจุบันนี้เลขไมล์นะครับผมปัจจุบันนี้อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวกล้อง pan ไป นิดนึงนะครับ นี่คอยดูนะครับ ปัจจุบันเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง อันนี้ต้องบอกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนี้คือไมล์แท้นะครับอันนี้จะเป็นใบ service ศูนย์นะครับล่าสุดนะครับอของศูนย์อีซูซุนะครับ วันที่เข้ารับการ service นะครับสามสิบเอ็ดเดือนห้า สามสิบเอ็ดเดือนห้าปีหกห้านะครับผม นี่ระยะต่อไปบอกในนี้นะครับวันที่ หรือเดือนสิบเอ็ด หกห้าคือสิ้นปีที่ผ่านมาต้องเข้าอีกรอบในระยะ ห้าหมื่น นะครับที่เลขไมล์ ห้าหมื่น แต่รถคันนี้เพิ่ง สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับคันนี้ผมต้องบอกเลยว่าคันนี้เดิมสุดๆนะครับประวัติดีมี book service มีทุกอย่างเอกสารราคาโคตรถูกเลยนะครับผมการันตีแบบนี้เลยเดี๋ยวเก็บเอกสารให้อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันอีกครั้งหนึ่งตัวรถคันนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับผมระบบไฟทุกอย่างอยู่ครบนะครับใช้งานได้ปกติแอร์เป็นแบบแอร์ auto แล้วนะครับหน้าจอเป็น Navigator DVD รองรับบลูทูธนะครับผมเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้หมดเลยนะครับการใช้งานก็สไตล์ซูซูเลยนะครับใช้งานง่ายอยู่ตรงกลางควบคุมได้หมดเลยคันเกียร์นี้สวยงามมากๆเลยนะครับเป็นลายไม้ ตัดกับ แผงประตูด้านข้างนั่นเองอ่าแต่รถคันนี้นะครับอย่างที่บอกว่านอกจากประวัติดีสภาพสวยโครงสร้างเดิมแล้วเนี่ย ดูภายในนะครับภายในเนี่ยสวยมากๆเดี๋ยวลองไปดูตอนหลังกันอ่าเดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายด้านหลังนะครับผม นี่เบาะด้านหลังนี้ไม่มีฉีกขาดเลยหนังตึงๆเลยนะครับผมนี่ดูได้เลยอ่ะ ดูได้เลยนะครับอยากให้ดูนี่ พรมอย่างใหม่เลยนะครับอ่ะนะให้ดูตรงนี้เลย พรมอย่างใหม่ไม่มีการเหยียบไม่มีการใช้งานเลยเห็นไหมครับแต้มโรงงานนี้ครับ ไม่มีไม่เคยรีวิวรถคันไหนแบบนี้นะครับผมเพราะว่าที่ให้ดูแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเราจะให้ดูเลยว่า จุดที่มันได้รับอ่าควรจะเปื้อนเนี่ยแต่มันยังใหม่ขนาดนี้แสดงว่ารถผ่านการใช้งานมาน้อยเจ้าของเดิมดูแลดีนะครับแบ็คไลท์พลาสติกส่วนต่างๆตรงนี้ไม่มีริ้วรอยขีดข่วนเลยอันนี้การันตีเลยและที่สำคัญฝ้าเพดานคันนี้ไม่มียันอันนี้การันตีให้ด้วยนะครับมาดูได้เลยคันนี้สวยครับสวย อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันตามมันมาได้เลย ในส่วนของด้านหลังตัวนี้นะครับได้รับการอย่างที่บอกนะครับรถคันนี้ได้มีการอัปเกรดในส่วนของ part body part มานะครับก็จะมีการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับท่อก็ จะมีการติดตั้งเพื่อความสวยงามนะครับผมแล้วก็จะมีโครเมียมนะครับใส่ตัวนี้ตัดกับสีเทาสีเทาเข้มนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าทำให้รถดูดุมากยิ่งขึ้นเลยนะครับแล้วก็มีคาดเอวที่จะดูมีมิติในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับแต่ว่าพอเรามาดูคันจริงแล้วเนี่ยด้วยสีรถด้วยมิติของตัวรถด้วยดีไซน์ของตัวรถทำให้มิติมันออกมาดีมากเลยมีสปอยเลอร์ด้านหลังไฟเบรกดวงที่สามนะครับเสาอากาศครีบฉลามแล้วเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็เป็นระบบที่เขาภูมิใจนำเสนอนะครับ อี เอส ซี นะครับผม Electronic City Belt Stability Control นั่นก็คือเทคโนโลยีที่ทาง Isuzu ได้พัฒนาเพื่อรถคันนี้นะครับผมเพื่อรถ generation นี้นั่นเองรุ่นนี้จะเป็นรุ่น Isuzu MU-X นะครับคันนี้เป็น สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบห้า ระบบฝาท้ายยังไม่ใช่ไฟฟ้าแต่ไม่ใช่ปัญหาต่อการใช้งาน เบาใช้งานง่ายเปิดง่ายปิดง่ายผู้หญิงใช้ได้นะครับผมมาดูครับตามผมมาตามมาตรงนี้ ดูซอกนะครับ ซอกเดิมนะครับด้านๆเลยนะครับที่ให้ดูตรงนี้คือด้านๆเลยดูดูดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี้สีตรงนี้นะครับ ไม่มีฉีกขาดเลยนะครับขอบยางเนี่ยไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีอะไรเลยนะครับนั่นหมายถึงว่ารถคันนี้ไม่ได้บรรทุกหนัก นั่นเองสัมพันธ์กันยังครับสัมพันธ์กับเลขไมล์ยังอ่านี่ดูได้เลยหัวน็อตเดิมโรงงานนะครับโครงสร้างตัวถังเดิมโรงงานเลยนะครับลากยาวมาโอ้โห วันนี้ผมบอกเลยว่าพาดูแบบละเอียดใครที่สนใจนะครับผมบอกเลยว่าให้รีบเลยนะครับให้รีบเลยนะครับผมไม่งั้นอยู่ไม่นานจริงๆคันนี้อยู่ไม่นานจริงๆทุกอย่างเดิมๆนะครับดูตรงนี้ดูนี้เอากล้องมาใกล้ๆกล้องมาใกล้ๆนะครับ ตรงนี้ครับโอ้โหไม่มีริ้วรอยเลย ดูภายในนะครับผมภายในคันนี้เนี่ยพอดู มุมนี้เนี่ยแล้วจะรู้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยมีความใช้งานที่เป็นอเนกประสงค์มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการพับเบาะไว้สำหรับบรรทุกสัมภาระก็ดูเรียบไปเลยนะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้เนี่ยสะอาดมากๆเลยและดูโอ่โถงมากๆมีทีวีจอตรงกลางให้ด้วยนะครับผมนี่เป็นยังไงบ้างและที่สำคัญอย่างที่บอกนะครับว่าคันนี้เน้นความเดิมเน้นสะอาดนะครับถ้าใครกำลังหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับผมเอาล่ะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคากันว่าคันนี้เนี่ย ค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวรอฟังกันนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับรถ Isuzu MU-X สามจุดศูนย์ DVD ปี สองพันสิบห้า นะครับต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับปี สองพันสิบห้า แท้ๆเลยนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับผมต้องบอกว่าเจ้าของลำดับมือเดียวนะครับสิ่งที่ท่านจะได้นะครับจากรถคันนี้เลยผมสรุปให้สั้นๆเลยนะครับหนึ่งนะครับท่านได้ความเดิม original โรงงานเลยนะครับผมสองการดูแลรักษาที่ดีนะครับสามสภาพรถที่โคตรใหม่เลยนะครับและสี่นะครับรถคันนี้นะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นสีสีเดิมโรงงานนะครับผมทุกอย่าง original เดิมๆเลยร่องรอยการใช้งานมีบ้างนะครับแต่ตัวรถเนี่ยการันตีให้เลยนะครับผมสำหรับราคานะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าราคาเนี่ยถูกมากๆเลยนะครับสำหรับรถคันนี้เป็นเปิดที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทย้ำนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทท่านได้รถ Isuzu MU-X นะครับ สามจุดศูนย์ เครื่อง สามพัน ซีซี นะครับผมเจ้าของลำดับเดียวสภาพนี้เลยนะครับผมไปใช้งานถ้าท่านคิดว่าท่านมีเครดิตที่ดีนะครับดอกเบี้ยก็สุดพิเศษไปเลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หก สอง เก้า สาม เก้า หรือ add ไลน์ผ่านเบอร์นี้มาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมมอสและ BT Perfect Car นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ